สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีน้องขอมาบอกว่าให้พี่ก้อยทำท่าบริหารก้นให้หน่อยนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันเลยทำตามวิดีโอฝึกที่บ้านก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีดัมเบลนะ ก็ฝึกตามที่บ้านได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะก็คือท่า Goblet Squat ค่ะ ท่านี้เป็นท่าคิงของการเพิ่มก้นเลยนะคะ ตอนแรกนะคะพี่จะยืนแยกปลายเท้าในระดับหัวไหล่นะคะ ซึ่งเป็นการ squat แบบ Deep Squat Basic Squat นะคะ โดยปกตินะคะ ก็จะลงต่ำให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อก้นด้วยนะคะ อันนี้คือมุมด้านข้าง แล้วมาดูนะคะเทคนิคของพี่นะคะ ก็คือในช่วงจังหวะที่ลงนะคะ พี่จะฉีกเข่าออกเห็นไหมคะ มันก็จะได้กล้ามเนื้อก้นลึกเข้าไปอีกค่ะ อันนี้นะคะซึ่งต่างจากครั้งแรกนะคะ ต่อไปเป็นท่า Single Leg Hip Thrust นะคะ ท่านี้นะคะให้เรานอนนะคะ โดยการพาดไหล่และคอนะคะ จากช่วงลำตัวจากหน้าอกนะคะ พาดอยู่บนม้านั่งหรือต่างระดับแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นนะคะ ขาที่เราดันตัวขึ้นเนี่ยให้ลงน้ำหนักทั้งฝ่าเท้านะคะ ท่านี้ก็ช่วงจังหวะขึ้นก็ให้เกร็งสะโพกนะคะ อย่าลืมท่านี้ต้องอย่าเกร็งคอแล้วอย่าเกร็งหัวไหล่นะคะ อย่าเกร็งไหล่ปล่อย relax shoulder แล้วก็ relax คอนะคะ ให้วางพาดครึ่งลำตัวในช่วง ครึ่งตั้งแต่อกลงไปนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น dumbbell hip thrust ค่ะ ก็คือให้เราเพิ่มน้ำหนักนะคะ โดยการวางดัมเบลบนท้องน้อยแบบนี้นะคะ แล้วช่วงจังหวะขึ้นก็ให้เกร็งสะโพกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขาเรานะคะ ช่วงจังหวะขึ้นจะเป็นมุม 90 องศาเห็นไหมคะ ความกว้างก็อยู่ในระดับหัวไหล่ค่ะ ปลายเท้าชี้ตรงนะคะ เหมือนกันค่ะ อย่าเกร็งคอนะคะ ให้รีแลกซ์ไหล่และคอไม่งั้นคุณจะปวดคอได้ค่ะ ให้วางตามสบายเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ reverse hyper ค่ะ ท่านี้นะคะให้เรานอนคว่ำหน้าจะเป็นโต๊ะหรือมานั่ง หรือจะเป็นเบนก็ได้ค่ะ ช่วงลำตัวที่พาดนะคะ ช่วงจังที่พาดเนี่ยให้จังหวะท้องน้อยนะคะ ตั้งแต่ท้องน้อยลงมาเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางของเบนหรือมานั่งนะคะ ช่วงจังหวะที่เตะขาขึ้น ก็ให้ฉีกขาออกทำมุมสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จังหวะที่ลงก็เป็น 90 องศาตั้งฉากแบบนี้นะคะ เกร็งสะโพกเล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่า Single Leg Glute Bridge ค่ะ ท่านี้นะคะให้เราวางเท้านะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะ เหยียบกึ่งกลางของสันของม้านั่งหรือสันของโต๊ะนะคะ แล้วก็ดันน้ำหนักจากฝ่าเท้าทั้งหมดนะคะ ขาอีกข้างหนึ่งจะเหยียดตรงหรือทำมุมเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ให้หามุมแล้วก็โฟกัสของตัวเองนะคะ ช่วงจังหวะที่ดันตัวขึ้นนะคะ ก็บีบสะโพกเกร็งสะโพกด้วยค่ะ ท่านี้นะคะก็ให้คุณเนี่ยเอาไหล่นะคะ ไหล่กับคอเนี่ยวางชิดพื้นติดพื้นไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกร็งคอขึ้นมานะคะ ถ้าคุณผงกคอหรือเกร็งคอขึ้นมาเนี่ยจะทำให้คุณปวดคอได้ค่ะ ก็คือวางไหล่กับคอเนี่ยเสมอพื้นไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมเกร็งสะโพกด้วย น้ำหนักก็คือให้อยู่จากขาที่ดันตัวเองขึ้นมาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ High Plank to Glute Kick Back ค่ะ ท่านี้นะคะ ใครจะทำอยู่ในท่า plank ก็ได้ค่ะ แต่ที่นี่พี่ทำแบบ High Plank แบบนี้ เพราะว่าจะได้โฟกัสกล้ามเนื้อก้นมากขึ้นค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะ ปลายเท้าของพี่นะคะ จะจิกพื้นไว้ส่วนส้นเท้าลอยนะคะ ขาช่วงจังหวะที่ขึ้นเหยียดตรง แต่ช่วงจังหวะที่ลงเนี่ยทำมุม 90 องศาค่ะ แบบนี้นะคะ คือใครจะทำเป็น plank up หรือจะทำเป็น plank ธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทำเป็น plank ธรรมดาเนี่ย มันจะเจ็บข้อศอก แล้วก็มุมของก้นเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะ พี่ก็จะสอนเป็น high plank แบบนี้ มุมมันจะได้เยอะกว่านะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ท่าต่อไปนะคะ Dumbbell Reverse Hyper นะคะ ท่าก็คล้ายๆกับท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าเราแค่เพิ่มดัมเบลนะคะ หนีบไว้ที่ระหว่างเท้าทั้งสองข้างนะคะ ท่านี้จะยากนิดนึงก็คือถ้าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนนะคะ เอาดัมเบลเสียบไว้ที่ ตรงเท้าเรานะคะ หรือเราจะหนีบดัมเบลขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ ช่วงจังหวะที่ขึ้นก็เกร็งสะโพกเหมือนกันค่ะ ขาสังเกตพี่จะทำประมาณ 90 องศานะคะ แล้วพอขึ้นไปก็จะเกร็งเล็กน้อยนะคะ วาด จาก 90 ไป 45 แบบนี้นะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า Frog Glute Bridge ค่ะ ท่านี้นะคะก็คือเท้าทั้งสองข้างเราจะต้องประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำมุมช่วงยกสะโพกนะคะทำมุมเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าขาเรานะคะจะประกบกันค่ะ และพร้อมจังหวะที่ขึ้นนี่ก็เกร็งเล็กน้อยนะคะ ไหล่กับคอให้ชิดพื้นเสมอนะคะ เราจะได้รีแลกซ์หัวไหล่และคอด้วยค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า Fire Hydrant ค่ะ ท่านี้ให้เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เท้าเราไม่ได้ติดกันต่างจากท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ ตาเรานะคะมองไปข้างหน้าไม่ต้องก้มมองพื้นนะคะ แล้วจังหวะที่ขึ้นนะคะ ก็ทำมุม 90 องศาแบบนี้ค่ะ ตั้งฉากแบบนี้นะคะทำทั้งสองข้างก็จะได้กล้ามเนื้อก้นเหมือนกันค่ะ อยู่ในท่าแพลงก์แต่ว่าอยู่ในท่าคุกเข่านะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็น clamshell เหมือนเปลือกหอยนะคะ ให้เรานะคะเอาเท้าประกบกันแบบนี้ แล้วก็ฉีกขาด้านหนึ่งออกค่ะ ก็จะเหมือนเปิดฝาหอยนะคะ แล้วช่วงจังหวะที่ขึ้นให้เราเกร็งกล้ามเนื้อบีบสะโพกด้วยนะคะ ก็จะได้กล้ามเนื้อก้นเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครมียางยืดก็ให้ใช้ยางยืดนะคะ รัดไว้ที่ประมาณหัวเข่านะคะ และพร้อมกับช่วงจังหวะที่ขึ้นก็เกร็งเล็กน้อยนะคะ ก็ทำทั้งสองข้างเหมือนกัน คือใครจะนอน กับพื้นก็ได้ เป็นใช้เสื่อหรือเบาะโยคะก็ได้ แต่ว่า ทีเนี้ยพี่ไม่มี พี่ก็เลยทำเป็น step ขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ข้อศอกเราเจ็บข้อศอกนะคะ หรือใครจะทำเป็น plank เป็น side plank ก็ได้นะคะ
โอเคก็ตามนี้นะคะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ใช้น้ำหนักนะคะ ถ้าใครมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลที่บ้าน ถ้าใครมีสายรัดค่ะ resistance band ก็ใช้อันนั้นก็ได้นะคะ ก็คือ 1 เซตทำประมาณ 20-30 ครั้งนะคะ โอเค กด subscribe ให้พี่ด้วย แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ อยากหุ่นฟิตกล้ามสวยตาม Sexy Muscles สวัสดีค่ะ